ไม่ใช่สมบัติของสารประกอบเนาะขออันเนี้ยที่ครูวันกำลังจะเขียนสี่ตัวเนี้ยควรถามว่าธาตุหรือสารประกอบ ออกซิเจนไนโตรเจน เอฟ อี คือเหล็กคาร์บอน เซตนี้ กอไก่ ธาตุหรือสารประกอบ แยกให้ออกเนาะ ขอไข่ ซี โอ ทู เอ็น เอ ซี แอล เอช ซี แอล ขอไข่ธาตุหรือสารประกอบ หนูต้องแยกตัวนี้ให้ออกเนาะแล้วก็ข้อสอบเข้าจริงๆถ้าในคอร์สสรุปที่เด็กเรียนมาก็จะรู้ว่าควรสอนลึกจนถึงพวกจำนวนโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนพวกนั้นเนาะอย่างเช่นโซเดียมสิบเอ็ด ยี่สิบสามอะไรเงี้ยพวกนี้หนูต้องดูเป็นเนาะ สอบบางโรงเรียนจะมีเรื่องนี้พวกนี้คือเกินหลักสูตรขึ้นไปมากตารางธาตุหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้ข้อสอบ gifted ในรอบจริงเนี่ย pre-test สามเสนรอบนี้ไม่มีแต่ปีที่แล้วรอบจริงมีออกสอบเนาะแล้วก็บดินทร์ โรงเรียนอัตราการแข่งขันสูงทั้งหมดเลยตารางธาตุมีออกสอบเรื่องเกี่ยวข้องกับสมการแต่เด็กไม่จำเป็นต้องจำตารางธาตุทั้งหมดนะคะคือหนูต้องรู้คุณสมบัติว่าตรงไหนหมู่หนึ่งตรงไหนหมู่อะไรอะไรเงี้ยนั่นคือลักษณะของตารางธาตุเนาะวาดคร่าวๆประมาณนี้ นั่นคือเรื่องหลักๆของธาตุและสารประกอบอาจจะออกได้ถึงสมการเคมีอย่างเช่น เอช ทู โอ ควรจะยกตัวง่ายๆ แบบนี้หนูต้องรู้จักว่า ผลิตภัณฑ์คืออะไรดูยังไงมันผสมกันยังไงนั่นคือสำหรับรอบ gifted แล้วก็พวกระดับชั้นพลังงานทั้งหลายธาตุมันก็คืออยู่ในตารางธาตุนั่นแหละ อยู่ในตารางธาตุนั่นคือธาตุสารประกอบคือธาตุมารวมตัวกันอย่างเช่นคาร์บอนกับออกซิเจนแบบนี้คาร์บอนกับออกซิเจนแบบนี้ก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นั่นคือสารประกอบนี่คือพื้นฐานเนาะที่ต้องดูเป็นต้องดูเป็น ข้อใดไม่ใช่สารประกอบ ไม่ใช่สมบัติของสารประกอบสมบัติสำคัญของสารประกอบคือเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะถ้าสารบริสุทธิ์จะมีอยู่สองอย่างคือธาตุ หรือสารประกอบควรขอเขียนสปกเนาะสารประกอบมีทั้งสามสถานะถูกไหม อ่ะยกตัวอย่างที่แบบยากมากสารประกอบมีทั้งสามสถานะอันนี้ยกตัวอย่างแบบง่ายมากนะแซวเล่น solid เอาแบบคิดง่ายๆเลย น้ำที่เป็น liquid น้ำที่เป็นแก๊สครูถามว่านี่คือสารประกอบทั้งหมดปะใช่ มีสามสถานะปะใช่เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกค่ะ สารประกอบสมบัติ สารประกอบมีสมบัติเหมือนธาตุองค์ประกอบทุกประการใช่ไหมไม่ใช่เนาะเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่คือตอบข้อสามค่ะ